ในปัจจุบันนี้เวลาที่มีข่าวคราวของการสร้างภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่ใน comic มีการใช้ความรุนแรงระดับสูงมากๆในการฆ่าหรือมีเนื้อหาที่สุ่มเสี่ยงต่อศีลธรรมและเรื่องเพศจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหล่าแฟนๆก็มักจะพยายามเรียกร้องให้ค่ายนั้นนำเสนอเนื้อหาออกมาในเรท อาร์ เพื่อที่เราจะได้เห็นฉากความรุนแรงแบบได้เห็นเลือดแบบจัดเต็มได้เห็นฉากหมิ่นเหม่ศีลธรรมที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นซึ่งหนึ่งในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ระดับตำนานที่ทำแบบนั้นได้หลายๆคนก็คงจะต้องเอ่ยถึง Watchmen จากปี สองพันเก้า ของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ที่นำเสนอเรื่องราวของทีมฮีโร่สุดห่ามจาก comic ชื่อดังของ DC ให้ออกมาได้ตรงตามวิสัยทัศน์มากๆจนภาพยนตร์นั้นได้รับเรท อาร์ ไปแบบไม่ต้องคิดเนื่องจากมีฉากการฆ่าที่รุนแรงฉากเซ็กฉากการข่มขืนรวมไปถึงฉากสุดโหดอีกมากมายนั่นก็เพราะว่า Watchmen เป็น comic ที่มีเนื้อหารุนแรงและยั่วล้อสังคมอย่างหนักอยู่แล้วแถมฮีโร่แต่ละคนที่ปรากฏตัวออกมาก็มีความสุดโต่งเอามากๆในแนวคิดของตัวเองและมีการนำเสนอเรื่องราวที่ขับเคลื่อนนิสัยของพวกเขาออกมาแต่สิ่งที่ผู้ชมส่วนใหญ่จดจำได้จาก Watchmen มากที่สุดก็คงจะเป็นฉากการฆ่าที่โหดเลือดสาดอย่างกับหลุดมาจากภาพยนตร์สยองขวัญหรือไม่ก็มีการออกแบบวิธีการนำเสนอมาอย่างดีเพราะเนื้อหาเหล่านี้มีความฉีกขนบจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่อื่นๆในเวลานั้นมากๆนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูกันเลยดีกว่าว่าในภาพยนตร์เรื่อง Watchmen นั้นจะมีโมเมนต์การตายไหนที่น่าจดจำกันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาสำคัญในภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่ได้ดูและยังไม่อยากถูกสปอยล์ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ทหารเวียดนามโดนสลายร่างโดยด็อกเตอร์แมนฮัตตัน หากลองคิดเล่นๆว่าตอนสงครามเวียดนามในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าถึงปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าที่กินเวลานานกว่ายี่สิบปีนั้นกองทัพอเมริกาตัดสินใจใช้ให้ซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งเปรียบเสมือนสื่อบันเทิงชื่อดังในประเทศของตัวเองบุกไปจัดการทหารเวียดนามจนสามารถเอาชนะสงครามได้และไม่พ่ายแพ้จนต้องถอนกำลังออกไปแบบในโลกของความเป็นจริงนี่อาจจะเป็นชัยชนะอันน่าภาคภูมิใจสำหรับประเทศมหาอำนาจผู้ขึ้นชื่อเรื่องการแทรกแซงประเทศอื่นแบบอเมริกาไม่น้อยและใน Watchmen เรื่องราวเหล่านั้นมันก็ดันเกิดขึ้นจริงซะด้วยเพราะกองทัพอเมริกาได้ตัดสินใจพาฮีโร่อย่างด็อกเตอร์แมนฮัตตันที่มีพลังระดับพระเจ้าและเดอะคอมเมเดียนที่แม้เป็นคนธรรมดาแต่ก็เก่งกาจในการต่อสู้สุดๆบุกไปล่าทหารเวียดนามถึงที่ซึ่งในส่วนของเดอะคอมเมเดียนนั้นเขาจะยังคงใช้อาวุธธรรมดาธรรมดาฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆแม้ว่าจะมีบางช่วงที่ปืนไฟซึ่งเขาใช้เผาคนนั้นจะนับว่าโหดใช่เล่นไม่น้อยแต่สำหรับคนที่มีพลังระดับเทพเจ้าอย่างด็อกเตอร์แมนฮัตตันแล้วการที่จะทำให้สงครามนั้นจบภายในเวลาอันสั้นก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลยเพราะพลังที่เขาใช้ นอกจากการขยายร่างเพื่อข่มขวัญศัตรู เขายังใช้พลังแยกสสารใส่ทหารเวียดนาม จนอวัยวะกระเด็นออกมาเป็นชิ้นๆแบบแหลกละเอียด เนื่องจากพลังที่ตัวละครนี้ใช้บ่อยๆ ก็มักจะเป็นการแยกแยะชิ้นส่วนในเครื่องจักรหรือกลไกที่ละเอียดซับซ้อนอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่ร่างกายของคนนั้นมันไม่ใช่เครื่องจักร อวัยวะทุกอย่างจึงแหลกละเอียดออกมาแบบไม่น่ามองสุดๆ แผนการมุดหลบลงไปในรู หรือการพรางตัวในป่าลึกแบบที่พวกทหารเวียดนาม มักจะชอบใช้ตามที่มีการกล่าวอ้างถึงในประวัติศาสตร์ จึงไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น การฆ่าแบบนี้จึงนับว่าโหดมากๆ และยังทำให้สงครามจบแบบเร็วสุดๆอีกต่างหาก The Comedian ถูกโยนลงมาจากตึก ใครจะไปคิดว่าศพแรกของเรื่องนั้นจะเป็นตัวละครอย่าง The Comedian ที่ในตอนแรกดูจะเป็นตัวหลักของเรื่องแบบแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องราวของเขาที่ถูกถ่ายทอดออกมาในภาพยนตร์ล้วนกลายเป็นฉากย้อนอดีตแทบทั้งสิ้น ซึ่งในตอนต้นนั้น The Comedian ที่ปลดเกษียณตัวเองจากการเป็นฮีโร่ไปแล้ว ก็ได้ตัดสินใจพักผ่อนอยู่ที่คอนโดในช่วงบั้นปลายตามปกติ ก่อนที่จู่ๆจะมีชายปริศนาบุกเข้ามาตามฆ่าเขาในห้องแบบไม่ทันได้ตั้งตัว การต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนั้นดำเนินไปอย่างดุเดือดสุดๆ เนื่องจากตัวละคร The Comedian เองก็ยังคงมีทักษะการต่อสู้ และมีประสบการณ์ที่หลงเหลืออยู่ในตัวอยู่แล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าวัยที่โรยราลงไป จะทำให้เขาค่อยๆพลาดท่าไปเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็ถูกซ้อมจนน่วม และหมดทางสู้แบบแน่นอนชัวร์ๆแล้ว ก่อนที่คนร้ายปริศนาคนนั้นที่ในเวลาต่อมา จะมีการเปิดเผยว่าเป็นโอซิแมนเดียสชายที่ฉลาดที่สุดในโลก จะจับ The Comedian โยนลงมาจากตึกจนตายคาที่ ซึ่งฉากการตายของเขาก็เหมือนว่าจะเป็นการกล่าวแบบโต้งๆออกมาเลย ว่าเนื้อหาต่อไปของภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉีกขนบภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แบบสุดๆแน่นอน เพราะคงไม่มีใครคิดว่าฮีโร่ที่เหมือนจะเป็นตัวหลักจะมาตายแบบโหดสุดๆเป็นคนแรกของเรื่อง ดอกไม้และปืน การชุมนุมประท้วงในโลกที่เจริญแล้ว แต่กลับถูกใช้ความรุนแรงเพื่อยับยั้งปัญหา ก็คงจะเป็นเรื่องสุดเลวร้ายที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่ง แล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้ถูกนำเสนอออกมา ผ่านการใช้ความรุนแรงจังหวะสำคัญในภาพมอนถาสั้นๆ สุดสะเทือนใจในตอนต้นเรื่อง ที่ในเวลาต่อมา ภาพนี้ก็ได้กลายมาเป็นฉากในตำนานที่ทุกคนจะไม่มีวันลืมแน่นอน โดยในฉากดังกล่าวก็จะนำเสนอการชุมนุมของเหล่าฮิปปี้ที่เข้ามาเรียกร้องสิทธิและสันติภาพ ที่ประชาชนพึงจะได้รับมาตามหลักที่ควรจะเป็นก่อนจะมีเด็กสาวคนหนึ่ง ตัดสินใจนำดอกไม้ที่แสดงออกถึงสันติภาพ เข้าไปเสียบตรงปลายกระบอกปืนของตำรวจที่เข้ามาระงับการชุมนุม เพื่อหวังจะส่งสารอันบริสุทธิ์ออกไป แต่ตำรวจทั้งหมดกลับตัดสินใจยิงปืนออกไปใส่ผู้ชุมนุมแบบไม่ยั้งและการที่เราไม่ได้เห็นฉากการตายของพวกเขานั้นมันก็กลับทำให้ความรุนแรงจะถูกนำเสนอออกมาในจินตนาการของผู้ชมเพียงอย่างเดียว และในบางครั้งหลายๆคนก็คงจะจินตนาการถึงความรุนแรงไปมากกว่าเดิมด้วยซ้ำอีก โดยเราก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตจริง เพราะมันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะรับได้ ฮอลลิส เมสันถูกโจรซ้อม ฉากดังกล่าวนี้จะปรากฏอยู่ใน Watchmen ฉบับ Director Cut เท่านั้น ไม่ได้มีในภาพยนตร์ฉบับฉายโรงแต่อย่างใด แต่สำหรับตัวละคร Hollis Mason แล้ว เขาคืออดีตฮีโร่ฉายา Night Owl คนแรก ก่อนที่แดนเดรเบิร์กจะเข้ามารับตำแหน่งนี้ซะอีก และแม้ว่าจะปลดเกษียณไปแล้ว แต่ฮอลลิสก็ยังคอยให้คำปรึกษาและคุยแก้เหงากับแดนอยู่เป็นประจำ ซึ่งในฉากที่ถูกตัดออกไปนี้ก็จะเป็นฉากที่ฮอลลิสถูกกลุ่มโจรบุกเข้ามาไล่กระทืบถึงในบ้าน และแม้ว่าเขาจะสามารถตอบโต้ได้บ้างจากประสบการณ์การเป็นฮีโร่ในอดีต แต่ด้วยวัยที่โรยราลงไปมากแล้ว ฮอลลิสก็ไม่สามารถที่จะยืนระยะในการต่อสู้ได้นานเท่าไหร่นัก เขาเผลอคิดไปว่าตัวเองกำลังรับมืออยู่กับวายร้ายในอดีต ทั้งๆที่ตัวเองสังขารไม่ไหวแล้ว ก่อนจะพลาดท่าโดนกลุ่มโจรซ้อมจนน่วม และโดนถ้วยรางวัลฟาดหน้าจนเละไปแบบเต็มๆจนตาย ซึ่งก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยทีเดียว กับการตายของอดีตฮีโร่คนนี้ แม้ว่าจะเป็นฉากที่ถูกตัดออกไปจากภาพยนตร์เต็มก็ตาม รอชาเอาน้ำมันราดหน้าศัตรูในคุกเมื่อนักสืบสมองเพชรแต่ดันนิสัยเพี้ยนอย่างรอชาถูกจับเข้าไปในคุกมันก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่เขาจะต้องเตรียมตัวรับมือกับบรรดาอาชญากรตัวเป้งจำนวนมากที่เฝ้ารอแก้แค้นให้กับคนที่ทำให้พวกมันต้องมาจมปลักอยู่ในคุกแบบนี้และก็ดูเหมือนว่าชายร่างใหญ่คนหนึ่งจะได้ตัดสินใจเปิดฉากการแก้แค้นในโรงอาหารแบบไม่ให้รอชาได้ตั้งตัวเริ่มจากการพยายามเข้าไปชวนคุยหาเรื่องแบบเนียนๆก่อนจะชักมีดทำมือออกมาเพื่อกะจะจ้วงรอชาแบบไม่ยั้งยังดีที่รอชานั้นไหวตัวทันและเอาถาดเข้ามาป้องกันตัวพร้อมกับอัดชายคนนั้นจนน่วมไปได้แต่แค่นั้นมันคงไม่สาแก่ใจชายสติเพี้ยนอย่างรอฉากแน่ๆเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจเอามือทุบกระจกกันและคว้าตะแกรงทอดน้ำมันที่มีน้ำมันร้อนจัดมาสาดใส่หน้าของชายคนนั้นไปแบบเต็มๆก่อนที่ชายดวงซวยคนนั้นจะร้องออกมาด้วยความทรมานหลังจากถูกความร้อนของน้ำมันลวกหน้าจนพุกพองซึ่งในเวลาต่อมาชายคนนี้ก็ตกอยู่ในอาการโคม่าอย่างหนักก่อนจะขาดใจตายลงไปในที่สุดแต่สิ่งที่จะทำให้ผู้ชมไม่มีวันลืมเลยก็คือประโยคที่รอชากเอ่ยออกมาว่าเขาไม่ได้ดวงซวยเข้ามาติดคุกกับนักโทษที่นี่แต่นักโทษที่นี่ดวงซวยที่ต้องมาถูกจองจำร่วมกับเขาข้างในนี้ต่างหาก เดอะคอมเมเดียนยิงคนท้องในช่วงที่เดอะคอมเมเดียนและด็อกเตอร์แมนฮัตตันเดินทางไปรบที่เวียดนามและสามารถเอาชนะสงครามได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั้นจะมีช่วงหนึ่งที่ทั้งสองเข้าไปดื่มกันในบาร์เล็กๆเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะตามปกติกระทั่งจู่ๆก็มีสาวเวียดนามคนหนึ่งอุ้มท้องโตเข้ามาในร้านและกล่าวอ้างขึ้นมาว่าเดอะคอมเมเดียนนั้นคือคนที่ทำให้เธอท้องและเธอก็ต้องการให้เขารับผิดชอบซะซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์ปกติที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงสงครามอยู่แล้วเนื่องจากทหารอเมริกันในสมัยนั้นได้เข้าไปมีความสัมพันธ์กับสาวเวียดนามในช่วงสงครามและบางคนก็มักจะทิ้งลูกเอาไว้โดยไม่ได้ตัดสินใจกลับมาดูแลต่อ ซึ่งสำหรับ The Comedian แล้ว เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะไม่สนผู้หญิงคนนั้น และไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น นี่จะทำให้ผู้หญิงเวียดนามคนดังกล่าว โกรธขึ้นหน้าและเอาขวดปากฉลามมากรีดหน้าของ The Comedian จนใบหน้าของเขากลายเป็นแผลเวอะทาง Comedian จึงตัดสินใจคว้าปืนมายิงผู้หญิงที่ท้องโตจนตาย เพื่อแก้แค้นแบบไม่สนว่าดรแมนฮัตตันจะเข้ามาห้ามเขาก็ตาม แต่สิ่งที่ทำให้หดหู่ยิ่งกว่านั้น ก็คือคำพูดของ The Comedian ที่เอ่ยออกมาว่าสิ่งที่แย่กว่าการกระทำของเขาก็คือดรแมนฮัตตันที่แม้ว่าจะมีพลังมหาศาลจนสามารถหยุดกระสุนได้แบบง่ายๆหรือจะเปลี่ยนมันเป็นน้ำก็ยังทำได้แต่ทำไมเขากลับเลือกที่จะยืนดูเหตุการณ์นี้เฉยๆโดยไม่ทำอะไรการตายของหญิงสาวเวียดนามคนนี้จึงเป็นเหตุการณ์สุดโหดที่นอกจากจะสร้างบาดแผลฉกรรจ์ให้กับหน้าของ The Comedian แล้วมันยังสะท้อนเรื่องจิตสำนึกของดรแมนฮัตตันมายังคนดูได้อย่างน่าสนใจอีกด้วยแผนฆ่าล้างบางมนุษย์แบบลวงโลกของโอซิแมนเดียส มันจะมีภาพยนตร์ฮีโร่สักกี่เรื่องที่ฮีโร่ตัดสินใจจะสังเวยชีวิตของมนุษย์จำนวนมากในโลกเพื่อแผนการอันแยบยลของตัวเองที่แม้ว่าในภายหลังมันจะได้ผลดีแบบสุดๆก็ตามซึ่งแผนการดังกล่าวนั้นโอซิแมนเดียสก็ได้ตัดสินใจที่จะยุติสงครามเย็นที่อเมริกากับรัสเซียนั้นคิดจะซ่องสุมนิวเคลียร์มายิงใส่กันเองเขาจึงวางแผนในการช่วยโลกด้วยการสร้างหายนะเพื่อหลอกทุกคนว่ามันเกิดจากศัตรูคนใหม่อย่างดรแมนฮัตตันฮีโร่ที่มีพลังดุจเทพเจ้าคนเดียวในโลกเพื่อทำให้ทุกประเทศนั้นหันมาจับมือรวมกันโดยที่ดรแมนฮัตตันนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่นิดเนื่องจากโอซิแมนเดียสคิดว่าการที่ทุกประเทศมีศัตรูคนเดียวกันแล้วนั้นมันจะส่งผลให้สงครามยุติลงไปแน่นอนโอซิแมนเดียสนั้นได้ทำการสร้างอาวุธสุดล้ำที่มีพลังพอๆกับนิวเคลียร์ขึ้นมาและเอาไปติดตั้งในมหานครนิวยอร์กส่งผลให้มีคนบริสุทธิ์ทุกเพศทุกวัยตายไปนับล้านล้านคนและด้วยหลักฐานปลอมที่ปล่อยออกไปรวมไปถึงสถานการณ์ทั้งหมดที่เขาวางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้นมันก็ทำให้อเมริกาและโซเวียตเชื่อว่านี่คือฝีมือของดรแมนฮัตตันทั้งสองประเทศจึงจับมือกันเพื่อรับมือกับภัยพิบัติใหม่ที่หนักกว่าสงครามเย็นแทนซึ่งแผนการนี้แม้ว่ามันจะสำเร็จและทำให้โลกกลับมาสงบสุขอีกครั้งรวมไปถึงเป็นการการันตีว่าโอซิแมนเดียสนั้นฉลาดที่สุดในโลกแบบของจริงแต่การฆ่าคนนับล้านเพื่อสังเวยให้กับแผนการของฮีโร่คนหนึ่งมันก็นับว่าเป็นเรื่องที่โหดและน่าหดหู่เอามากๆเลยทีเดียว รอชาฆ่าฆาตกรโรคจิต ในช่วงการสืบสวนคดีฆาตกรรมของยอดนักสืบจิตไม่ปกติอย่างรอชาในสมัยที่เขายังเข้ามาทำงานเป็นฮีโร่ใหม่ๆมีคดีคดีหนึ่งที่น่าหดหู่มากๆจนตัวรอชาเองก็แทบจะรับไม่ได้เนื่องจากเขาได้ทำการตามสืบเบาะแสของเด็กสาวอายุน้อยคนหนึ่งที่ถูกลักพาตัวหายไปจนได้พบว่าเด็กสาวคนนั้นถูกชายโรคจิตคนหนึ่งจับไปขังไว้ที่ห้องก่อนจะเอาไปชำแหละจนตายและเอาเศษแขนขาให้กับหมาของตัวเองเอาไปกินต่อซึ่งการตายของเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนี้ก็นับว่าโหดและชวนหดหู่เอามากๆแต่การเอาคืนของรอชาที่กำลังจะมาถึงนั้นก็ถือว่าโหดไม่แพ้กันเลยโดยรอชาได้ตัดสินใจ ฆ่าหมาของฆาตกรจนตาย แล้วรอให้ฆาตกรชั่วที่ทำแบบนี้กับเด็กเดินทางกลับมาถึงที่ห้อง ซึ่งก็แน่นอนว่ารอชาร์กนั้น สามารถจับตัวของฆาตกรคนนี้มาได้อย่างง่ายดายและเค้นให้มันสารภาพออกมาจนหมดได้ในที่สุด แต่จังหวะนั้นฆาตกรชั่วก็ดันพยายามร้องขอชีวิต และขอให้ตัวเองได้เข้าไปรับโทษในคุกแทน รอแฉกที่โกรธจนเลือดขึ้นหน้า จึงตัดสินใจเอ่ยประโยคเด็ดออกมา ว่าคนเลวนั้นต้องถูกลงโทษ แต่สัตว์เดรัจฉานแบบฆาตกรคนนี้จะต้องถูกฆ่าทิ้ง ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเอามีดอีโต้สับลงไปบนหัวของฆาตกรจนตายคาที่ นี่จึงถือว่าเป็นฉากการฆ่าที่มีการปูเรื่องราวสุดหดหู่มาเป็นอย่างดี และจบเส้นเรื่องด้วยการฆ่าที่โหดเลือดสาดแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าผู้ชมจะลืมไม่ลงแน่นอน การปิดบัญชีมาเฟียของรอชาร์ก เรื่องราวในคุกถือว่ายังโกลาหล และคงจะไม่จบลงไปง่ายๆเท่าไหร่นะสำหรับรอชา เนื่องจากมาเฟียตัวเออย่างบิ๊กฟิกเกอร์ที่ถูกรอชาจับมาขังคุกสิบกว่าปีแล้วนั้น ตัดสินใจยกพวกมาประกาศถึงหน้าห้องขัง ว่าเขาจะจับรอชาออกมาทรมานเพื่อแก้แค้นให้หายอยากสักที ซึ่งก็แน่นอนว่ารอชาไม่มีทางกลัวอะไรง่ายๆแบบนี้อยู่แล้ว แถมเขายังได้หลอกล่อให้ลูกน้องตัวอ้วนของบิ๊กฟิกเกอร์พลาดท่าเอาแขนมาติดกับลูกกรงและมัดเอาไว้อย่างแน่นหนา จนลูกน้องของบิ๊กฟิกเกอร์อีกคนต้องเอาเลื่อยมาหั่นแขนของลูกน้องตัวอ้วนจนขาด เนื่องจากพวกมันคิดว่าลูกน้องตัวอ้วนนั้นจะบังทางเข้าห้องขังนั่นเอง ก่อนที่ต่อมารอชาจะจัดการลูกน้องอีกคนที่เข้ามาในห้องจนหมดสภาพ และปล่อยให้ถูกไฟฟ้าช็อตตาย คราวนี้บิ๊กฟิกเกอร์ที่ไม่มีลูกน้องคอยคุ้มกะลาหัวให้ ก็ได้ถูกรอชาตัดสินใจที่จะตามตัวบิ๊กฟิกเกอร์เข้าไปถึงห้องน้ำก่อนจะปิดประตูฆ่าทิ้ง จนเลือดนองออกมาข้างนอกไม่หยุด ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นฉากดังกล่าวชัดๆ แต่ก็การันตีได้เลย ว่ามันคงโหด สมกับการลงมือของรอชาแน่นอน จอห์น ออสเตอร์แมน ในห้องวิจัยพลังงานแรงสูง อย่างที่เราได้เห็นว่าในเวลาต่อมาตัวละครอย่างจอห์น ออสเตอร์แมนจะแปรสภาพมาเป็นด็อกเตอร์แมนฮัตตัน แต่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยได้สัมผัสกับความตายสุดทรมานมาแล้วในฐานะของมนุษย์ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่จอห์นนั้นดันลืมนาฬิกาเอาไว้ในห้องวิจัยพลังงานแรงสูง เขาจึงเดินกลับไปเอามันตามปกติ แต่ความผิดพลาดก็ดันทำให้ประตูห้องปิดตัวลงไปก่อนที่เขาจะทันเดินออกมา แถมจอห์นยังได้รู้อีกว่าห้องนั้นไม่สามารถเปิดปิดได้ตามปกติ เนื่องจากมันถูกตั้งโปรแกรมให้เปิดได้เฉพาะในตอนที่พลังงานในห้องจะไม่ทำงานเท่านั้น วินาทีนั้นจอห์นจึงรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้ว ว่าเขาจะต้องตายอยู่ในห้องห้องนี้ และมองดูคนรักผ่านกระจกห้อง โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย แถมก็คงจะไม่มีใครสามารถเข้ามาช่วยเขาได้ทันในเวลาอันสั้นนี้แน่นอน นั่นเลยทำให้จากวันธรรมดาธรรมดาที่เขากำลังจะเดินออกไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนและคนรัก ต้องกลับกลายมาเป็นฝันร้ายสุดสยองที่จะทำให้เขาจดจำมันไม่ได้ เนื่องจากตัวเขาเองก็กำลังจะตายในอีกไม่นาน ซึ่งเมื่อพลังงานในห้องทำงานเรียบร้อยแล้วร่างของจอห์นก็ได้สลายหายไปแบบไม่เหลือซากทันที จนใครๆก็ต่างคิดว่าเขาตายไปแล้ว และแม้การกลับมาอีกครั้งในฐานะด็อกเตอร์แมนฮัตตันจะทำให้เขามีพลังและสติปัญญาที่ล้ำอนาคตไปไกล แต่ทุกสิ่งนั้นก็ดูจะไม่สามารถทำให้ชายคนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกแล้ว นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในฉากการตายที่โหดและสะเทือนใจผู้ชมสุดๆเลยทีเดียว โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับโมเมนต์การตายที่น่าจดจำใน Watchmen ที่แต่ละฉากนั้นก็ถือว่ามีดีกรีความรุนแรง และเรื่องราวที่ท้าทายต่อมศีลธรรมที่แตกต่างกันไป แต่ก็ยืนยันได้เลยว่าเรื่องราวเหล่านี้จะยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของผู้ชม ไม่ต่างกับความสุดยอดของภาพยนตร์ ที่สามารถยกระดับตัวเองไปเป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แหกขนบที่สะท้อนสังคมได้แบบดีเยี่ยม จนหลายๆสำนักยกย่องมันแบบไม่มีข้อกังขา แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีโมเมนต์การตายฉากไหนที่น่าจดจำนอกเหนือจากที่พวกเรายกตัวอย่างไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา What The Flix โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ